ออนไลน์จ๋ากดเลยออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคาเรามีมากกันเชิญเลยค่ะ330,000 บาทซื้อต่อก็ได้ซื้อต่อยกค่ะ330,000 บาท330,000นับหนึ่ง 330,000 นับสอง
หนึ่ง นับสองเปลี่ยน
332 เราเป็นราคา10,000ที่ลานประมูลค่ะ334,000ที่ลานประมูล334,000ที่ลานค่ะ334,000นับหนึ่ง 334,000นับสอง
นับหนึ่ง สอง
6,000ที่ลานซื้อต่อยกค่ะ336,000ออนไลน์336,000นับหนึ่ง 336,000 นับสอง
หนึ่ง นับสอง
336,000มาที่ 308 เราเป็นราคา338ที่ลานประมูล338,000 นับหนึ่ง 338,000 นับสอง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
338,000 บาทลานประมูลนะคะมีมากกันเชิญเลยค่ะ338,000 บาท40เราเป็นราคาที่ออนไลน์ซื้อต่อยกมาเลยค่ะ342,000ออนไลน์342,000 นับหนึ่ง 342,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
342,000มาที่30386ที่ออนไลน์นะ
เปลี่ยน
344,000ที่ลาน6,000ที่ลานประมูลค่ะ346,000ที่ลานประมูลค่ะ36ที่ลานประมูล346,000 นับหนึ่ง 346,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
346,000 บาทลานประมูลนั่งอยู่มีมากกันเชิญเลยค่ะ346,000 บาทลานประมูลค่ะ8ประเปลี่ยนแล้วค่ะ38ซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะราเปลี่ยนที่ออนไลน์แล้วนะ348,000นับหนึ่ง 348,000 นับสอง 348,000 50ไหมคะ350,000
หนึ่ง นับสอง
บาทไหม348,000 ออนไลน์50ที่ลานค่ะ350,000
เปลี่ยนค่ะ
บาท350,000นับหนึ่ง 350,000 นับสอง
หนึ่ง นับสอง
2,000ที่ออนไลน์รับไปแล้วค่ะ352,000 นับหนึ่ง 352,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
352,000มาที่ 304,000ที่ลานประมูลค่ะ354,000นับหนึ่ง 354,000 นับสอง
เปลี่ยน หนึ่ง นับสอง
354,000 บาทลานประมูลนะคะซื้อต่อยกค่ะ 6,000 8,000ราคาเปลี่ยนที่ลานประมูลค่ะ358ที่ลานประมูลค่ะ358ที่ลานประมูล358,000 นับหนึ่ง 358,000 นับสอง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
358,000 บาทลานประมูลสูงรับไปแล้วค่ะ360,000 บาท360,000 นับหนึ่ง 360,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
360,000 บาทที่30273 360,000บาท 2,000ที่ลานค่ะ362,000นับหนึ่ง 362,000 นับสอง
เปลี่ยน หนึ่ง นับสอง
362,000 บาทลานประมูลนะคะมีมากกันเชิญเลยค่ะ362,000 บาทลานประมูลค่ะนับ 4,000 ออนไลน์แล้วก็ปิดราคาซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะ367รับไปแล้วนะ364,000 นับหนึ่ง 364,000 นับสอง
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
364,000 บาทที่30273 ค่ะ 6,000ที่ลานประมูล366,000 นับหนึ่ง 366,000 นับสอง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
366,000 บาทลานประมูลนะคะมีมากกันเชิญเลยค่ะ368,000รับไปแล้วค่ะ368 418,000 นับหนึ่ง 318,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
318,000 บาทที่30273ค่ะ 370,000 บาทรับไปแล้วค่ะ370,000
เปลี่ยนค่ะ
บาท370,000 นับหนึ่ง 370,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
370,000 บาทลานประมูลนะคะ370,000 บาทลานประมูลนับ2,000รับเปลี่ยนออนไลน์ราคาเปลี่ยนราคาซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะ372ค่ะ372,000นับหนึ่ง 372,000 นับสอง
หนึ่ง นับสอง
372,000 บาทที่30273ค่ะ372,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ4,000 ที่ลานประมูลค่ะ374,000นับหนึ่ง 374,000 นับสอง
เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง นับสอง
374,000 บาทลานประมูลนะคะมีมากกว่าเฉลยค่ะ374,000 บาทนับ3ค่ะ
374,000 บาทจะมาชูป้ายอีกหนึ่งครั้งนะที่ลานป้ายหมายเลขค่ะ9100 9100ลานประมูลได้ไปนะ374,000 บาทขอบพระคุณลูกค้าที่ลานประมูลด้วยนะคะ